นี่คือหนึ่งในตอนที่แสดงถึงความเทพของแมนดี้ได้เป็นอย่างดี โดยมันจะเริ่มขึ้นณที่บ้านของบิลลี่ พวกเขาทั้ง 3 ได้ตั้งดูรายการทำอาหาร ซึ่งวัตถุดิบมันก็โคตรจะพิสดารจนบิลลี่ถึงกับทนดูไม่ได้ เขาจึงรีบเดินหนีเข้าไปในครัว แล้วมาเจอกับพ่อที่ใช้ให้เขาเอาพิซซ่าพันปีไปทิ้ง แต่พอตัดภาพมาอีกทีบิลลี่ก็เอาพิซซ่านั้นมาให้เพื่อนๆกิน และพอกินหมด พวกเขาก็ได้หลับไปพร้อมกัน ซึ่งบิลลี่เนี่ยก็ได้ฝันถึงโลกในจินตนาการ ที่เขาสามารถวิ่งเล่นได้อย่างมีความสุข บิลลี่ได้กระโดดออกไปนอกโลก และพุ่งตกลงมาด้วยความเร็วเจ้ากระต่ายที่เห็นแบบนั้น จึงพยายามจะทำลายเขาทิ้ง แต่ก็ไม่ได้ผลจนบิลลี่ตกลงมาในพงของมันทำให้กระต่ายอีสเตอร์ที่อยู่ในไข่ฟักออกมา แล้วยื่นพิซซ่าให้เขากิน จากนั้นพวกมันก็แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดจนบิลลี่ต้องรีบหนีออกมา แต่สุดท้ายก็พบว่าพวกมันยังมีอีกเป็นกองทัพ ตัดมาในความฝันของกริม เขาได้นั่งดูรายการทำอาหาร แต่วัตถุดิบที่ใช้นั้นกลับเป็นแมนดี้ ซึ่งตัวเธอในทีวีก็บอกเขาว่าต่อต้านไปก็ไร้ค่า และทำการล้างสมองกริมให้ตกเป็นทาส เขาที่เห็นแบบนั้นจึงได้ทำลายทีวีทิ้ง แต่แมนดี้ทั้ง 3 ก็ได้กระโดดออกมา กริมที่ไม่สนจึงได้ทำการเก็บ triple kill แต่ยิ่งเขาตัดไปมากเท่าไหร่ แมนดี้กลับเพิ่มจำนวนขึ้นไปทวีคูณ แถมพวกมันยังเพิ่มจำนวนได้เอง จนสุดท้ายกองทัพแมนดี้ก็ต้อนกริมซะจนมุม และได้รุมสกรัมเขาจนเละ ตัดมาที่ฝันของแมนดี้ได้มีปีศาจขึ้นมาจากใต้โซฟา แล้วลากตัวเธอลงไปในภูเขาไฟ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นแมนดี้ก็ยังกลับขึ้นมาได้ พร้อมกับร่างกายขนาดยักษ์ และเธอได้ทำการควบคุมพวกปีศาจให้ทำตามคำสั่งของเธอได้อย่างอิสระ และเป็นคนเดียวที่ฝันดีในคืนนี้ พอเช้าวันต่อมากิมกับบิลลี่ก็ตื่นมาด้วยความอ่อนเพลียเนื่องจากฝันร้ายมาทั้งคืน ส่วนแมนดี้ที่หิวโซ จึงได้ไปหาอะไรกินในตู้เย็น และเจอพิซซ่าพันปีที่ยังเหลืออยู่เธอจึงได้กินเข้าไปจนหมด เพื่อแสดงให้เห็นว่าแม้แต่วัตถุโบราณก็ยังเอาเธอไม่ลง